สวัสดีครับพบกับ water green Channel ในคลิปตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม wondershare filmora ในคลิปตัดต่อวิดีโอมือใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์นะครับผม ก็จะมีอยู่ ห้าหก ข้อหลักๆนะครับที่จะมาแนะนำก็จะมีหนึ่งนะครับแนะนำเอฟเฟคที่มาพร้อมกับโปรแกรมนะครับสองก็คือวิธีใส่เอฟเฟคนะครับสามนะครับก็จะใส่เอฟเฟคให้ดูนะครับใส่แบบพิเศษให้ดูเลยนะครับแล้วก็สี่จะพาไปดูว่าวิธีปรับเอฟเฟคนะครับจะสามารถปรับเอฟเฟคได้ไหมนะครับผม ห้าก็คือการนำเอฟเฟคจากวิดีโอหนึ่งไปใส่อีกวิดีโอหนึ่งนะครับผมโอเคเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอเอาวิดีโอลง track ก่อนนะครับ ก็จะใช้วิดีโอในโปรแกรม filmora นี่แหละครับเป็นตัวอย่างนะครับอ่ะทีนี้วิดีโอพร้อมแล้วมาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับก็มาที่เอฟเฟกเลยเอฟเฟกทั้งหมดที่มาพร้อมกับโปรแกรมเนี่ยก็จะมีอยู่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เอฟเฟกนะครับซึ่งจะแยกหมวดหมู่ไว้ให้ดังนี้นะครับก็จะมีฟิลเตอร์นะครับซึ่งฟิลเตอร์ก็แยก ออกเป็นแต่ละแบบอีกนะครับซึ่งทำให้สามารถเลือกใช้งานได้สะดวกนะครับผมซึ่งทางโปรแกรม filmora ก็จะมีชื่อให้เรียกนะครับอย่างเช่น Effect Shake เนี่ยนะครับก็จะมีแปด เอฟเฟกก็จะเกี่ยวกับการเขย่าซ้ายขวาขึ้นลงนะครับเดี๋ยวผมดับเบิลคลิกให้ดูโอเคประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะหมวดหมู่ของ Overlay ครับอ่าของ Overlay ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็หมวดหมู่ของ Utility นะครับผมสุดท้ายนะครับก็คือหมวดหมู่ของ LUT นะครับก็คือเกี่ยวกับสีนั่นเองนะครับ ทั้งหมดที่มาพร้อมกับโปรแกรมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสองร้อยแปดสิบเจ็ด เอฟเฟกต์ซึ่งอนาคตถ้าโปรแกรมมีการอัปเดตขึ้นมาอีกก็อาจจะมีเพิ่มมาให้อีกนะครับผมสำหรับของฟรีก็มีนะครับทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง Audio ทั้ง Title ทั้ง Transition นะครับเดี๋ยวผมจะแนบคลิปที่ผมแนะนำการโหลดเอฟเฟกต์ฟรีไว้ท้ายคลิปนี้ให้ในส่วนเอฟเฟกต์ถัดมานี่อันนี้ไม่พูดถึงนะครับเพราะเอฟเฟกต์ส่วนถัดมานี่ก็คือเป็นการจ่ายรายเดือนนะครับผมสำหรับการแนะนำเอฟเฟกต์เบื้องต้นก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่รู้จักหน้าตาของเอฟเฟกต์แล้วนะครับทีนี้มาเรียนรู้วิธีการใส่เอฟเฟกต์นะครับวิธีใส่เอฟเฟกต์นะครับก็จะแนะนำให้สองแบบนะครับแบบแรกก็คือการคลิกซ้ายค้างแล้วนำมาวางที่ track นะครับด้านบนวิดีโอนะครับผมแล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกนะครับ อ่ะเพียงเท่านี้ก็เป็นการใส่เอฟเฟกต์ นะครับผมการใส่เอฟเฟกต์แบบแรกก็ใส่ประมาณนี้นะครับผม วิธีใส่เอฟเฟกต์แบบที่สองนะครับก็เป็นที่นิยมกันวิธีใส่ก็คือคลิกซ้ายค้างที่เอฟเฟกต์ที่ต้องการนะครับแล้วก็ดึงลงมาที่ track เลยนะครับแล้ว ใส่ลงไปในวิดีโอแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็ปล่อยนิ้วออกจากเมาส์นะครับ โอเคเอฟเฟกต์ก็จะอยู่ในวิดีโอนะครับ รูปแบบก็จะออกมาเหมือนกันนะครับ วิธีนี้ก็คือเป็นวิธีที่นิยมใส่กัน ทีนี้เดี๋ยวจะใส่เอฟเฟกให้ดูแบบจริงๆจังๆสักตัวอย่างนะครับผม เอฟเฟกที่จะใส่ให้ดูก็จะอยู่ที่ Common นะครับ เอฟเฟกเนี่ยจะใส่ได้มากกว่าหนึ่งนะครับในวิดีโอหนึ่งหนึ่งนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใส่เอฟเฟกในวิดีโอเดียว สี่ เอฟเฟกให้ดูนะครับ เอฟเฟกแรกก็จะเป็น Rainbow นะครับผม ดึงลงมาใส่เลยนะครับ จะได้สีวิดีโอออกมาประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกที่สองนะครับก็จะใส่ วี ซี อาร์ Distortion นะครับ ดึงลงมาใส่เหมือนกันนะครับ โอเค วิดีโอก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่คือสองเอฟเฟกนะครับในวิดีโอเดียว และผมจะใส่เอฟเฟกให้ดูอีกหนึ่งเอฟเฟกนะครับ ก็คือ Jigsaw D นะครับ ดึงลงมาใส่เลย อ่า เห็นไหมครับ อ่า เล่นให้ดูก่อนนะครับ ส่วนเอฟเฟกสุดท้ายที่ผมจะใส่ให้ดูนะครับ ก็จะใส่ตัวนี้นะครับ Shape Mask นะครับ อ่า นี่คือสี่เอฟเฟกในวิดีโอเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีปรับเอฟเฟกนะครับ ว่าสามารถเข้าไปปรับได้ยังไง วิธีเข้าไปปรับเอฟเฟกนะครับ ให้ดับเบิลคลิกที่วิดีโอที่เราใส่เอฟเฟกนะครับ อ่า จากนั้นก็มาดูตรงนี้เลยนะครับ วิดีโอเอฟเฟกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เข้าไปดูเลยนะครับ เมื่อกี้เราใส่เอฟเฟกไปสี่เอฟเฟกใช่ไหมครับ เนี่ยนะครับ ก็ไล่ปรับได้เลยนะครับ ว่าต้องการปรับเอฟเฟกตัวไหนยังไงนะครับผม สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มนะครับ ผมก็อย่าเพิ่งใส่ทั้งสี่เอฟเฟกแล้วมาปรับทีเดียวครั้งละสี่เอฟเฟกนะครับ ให้ทดลองตัดต่อใส่ทีละเอฟเฟกแล้วเข้ามาปรับนะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ มาปรับทีเดียวสี่เอฟเฟกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวงงนะครับผม ที่ผมทำให้ดูนี่คือเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ว่าใส่เอฟเฟกยังไง ใส่มากกว่าหนึ่งได้ไหม และก็เข้ามาปรับเอฟเฟกยังไงนะครับ โอเค นี่คือจุดประสงค์ที่ผมบอกนะ ผมก็ไม่ได้ปรับให้ดูนะครับ ต้องไปฝึกปรับเองนะครับ ในการปรับเอฟเฟกนะครับ ก็จะแนะนำเทคนิคบางอย่างไว้ให้ใช้นะครับ ในกรณีที่เราปรับเลื่อนเอฟเฟกอยู่นะ ถ้าไม่ได้ดั่งใจนะครับ การจะคืนค่านะครับ ก็ให้มาคลิกตรงนี้นะครับผม จากนั้นเอฟเฟกก็จะคืนค่าเดิมนะครับ โอเค อันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการโยกเอฟเฟกจากวิดีโอหนึ่งไปใส่อีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องนำวิดีโออีกอันลงมาต่อท้ายก่อนนะครับ อ่ะ อย่างเช่นนะครับ ถ้ามีวิดีโอสองวิดีโอนะครับ แต่อยากใส่เอฟเฟกต์เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ วิธีทำก็คือให้มาคลิกเลือกวิดีโอที่เราใส่เอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ แล้วก็มาตรงนี้ เห็นไหมครับ จะมี Copy Effect Paste Effect แล้วก็ Delete Effect นะครับผม ในที่นี้เรา Copy Effect ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาคลิกเลือกนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ Paste Effect นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ผมเลื่อนให้ดูเห็นไหมครับ เอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับที่ใส่ในวิดีโอแรกนะครับ ก็จะอยู่ในวิดีโอที่สองทั้งหมดนะครับ ทีนี้วิธีลบเอฟเฟกต์ออกจากวิดีโอก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกเลือกแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ delete effect นะครับ เอฟเฟกต์ก็จะหายไปจากวิดีโอเห็นไหมครับ โอเค อ่ะ โอเคครับสำหรับตัดต่อวิดีโอมือใหม่นะครับ ก็เป็นการแนะนำการตัดต่อเบื้องต้นนะครับ แบบง่ายๆนะครับสำหรับในเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับ ก็มีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มตัดต่อใหม่ๆ ก็ลองไปตัดต่อกันดูนะครับ มีผลอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเล่ากันหน่อยนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ คอมเมนต์อะไรสักอย่างสักคำก็ยังดีนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีเพื่อนมีฝูงที่อยากตัดต่อวิดีโอก็กดแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเอฟเฟกต์เบื้องต้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม